ก็ถือว่าเป็นการได้ให้นักเตะ สำรองนะครับผู้เล่นตัวที่จะทดแทนเนี่ยได้ลงไปเล่นแล้วก็ได้เข้าใจเรื่องของระบบวิธีการแล้วก็แท็กติกมากขึ้นเพราะว่า เขาไม่มีโอกาสได้ลงเกมบ่อยๆอะไรเงี้ยงั้นเด็กๆหลายคนที่ลงไปก็สามารถที่จะทำตามแท็กติกได้ดีในช่วงครึ่งแรกที่เราพยายามเปลี่ยน วิธีการและเด็กก็เข้าใจแล้วก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่พอครึ่งหลังเนี่ยก็เป็นตามปกติของเกมนะเราโดนเกม pressing ของเขาอะไรเงี้ยอาจจะแก้ค่อนข้างยากหน่อยงั้น
จะเห็นพี่แบนใส่เด็กเยาวชนไปหลายคนอย่างชัยวัฒน์บุราณเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เล่น
ครับ
90 นาทีเลย
เล่นดีเล่นดีใช้ได้เพราะว่าเขาเติมเกมรุกแล้วก็ มีความกล้าเล่นในจังหวะรุกที่เขาสามารถสร้างเกมได้ค่อนข้างเยอะอย่างนิว พีรดลเองก็ถือว่าทำได้ดีนะเพียงแต่ขาดเรื่องของประสบการณ์เรื่องของฟิตเนสของเกมเท่านั้นเองที่อาจจะยังไม่ครบ 90 นาทีเพราะว่าเด็กพวกนี้ล้างเกม match fit ไปนานอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดทีมชาติมีการล้าซึ่งวันนี้นักเตะที่ลงสนามสามารถทดแทนได้ใช่ไหมครับ
ก็พยายามที่จะสอดแทรกบางคนที่จะทดแทนได้แต่อาจจะไม่ทั้งหมดหรอกเพราะว่าด้วยของ ความ balance ของเกมเนี้ยมันต้องเหมือนกับทุกคนต้องเล่นด้วยกันมานานอะไรเงี้ยอย่างพวกทีมชาติเขาเล่นด้วยกันมานานแล้วก็อาจจะเข้าใจกันมากขึ้นเด็กก็จะสอดเข้าไปทีละนิดทีละนิดในเกมเพื่อให้ซึมซับการเล่นของพวกนี้เขาอะไรเงี้ย
เวลาที่เหลือต้องทำอะไรบ้างครับพี่แบนเพราะว่าตอนนี้ซ้อมโดยที่ไม่มีทีมชาติมันก็ยัง 15-16 คนนะฮะ
เพียงแต่ทำให้ผู้เล่นหลักที่อยู่ในทีมหลักเนี่ยเข้าใจแท็กติกรายละเอียดให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ ผสมผสานกับเด็กที่กำลังขึ้นเนี่ย เพื่อให้เขาเข้าใจแท็กติกจากที่ผ่านมาเนี่ยมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมหลักเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้เด็กที่อยู่ตรงนี้เข้าใจแท็กติกให้มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองเพื่อจะได้สามารถพอผู้เล่นหลักกลับมาแล้วเราค่อยปรับผู้เล่นหลักอีกนิดนึงให้ผสมผสานกับตัวหลักที่อยู่ที่เนี่ย
อีกนิดนึงครับไมเคิลเอนรี่เป็นไงบ้างครับ
ความทุ่มเทเขาดีความขยันแล้วก็จังหวะ หาพื้นที่ในแดนแนวรุกเนี่ยเขาค่อนข้างทำได้ดีก็อาจจะขาดเรื่องของ ความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองที่จะต้องอาศัยเวลาหน่อยอะไรเงี้ย